ไม้แขวนเสื้อ 3 แถม 150 บาท โอ้โห ขนส่งก็เย็นซะเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ข้างในคือยังดูดีมาก รีวิวเยอะมาก แต่ที่สำคัญเลยประเด็นคือเสื้อผ้าไม่มีไม้แขวนแล้วค่ะ สั่งมาจะล้นตู้ ตอนนี้คือพับเข้าตู้หมดแล้วเลยต้องสั่งไม้แขวนมาเพิ่มนะคะ อันนี้คุ้มมากค่ะ แพ็คหนึ่งมันมี 10 ชิ้นนะคะ ทุกคน ได้มาทั้งหมด 4 แพ็คนะคะ 4 แพ็ค150 บาทค่ะ คุ้มมากค่ะ อันนี้เลือกสีได้นะคะ ฝนสั่งแบบคละสีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะตามเนาะ ตามได้ที่ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปตรงแคปชั่นนะคะ แข็งแรงมากสีก็สวย คือได้มาก็คุ้มมากตามได้ค่ะ ใครแบบว่ามีเสื้อผ้าเยอะเหมือนฝนบ้างคะเนี่ยเสื้อผ้าล้นตู้แล้วค่ะต้องสั่งไม้แขวนเสื้อมาเพิ่ม อันนี้ฝนได้มาทั้งหมด 4 แพ็คนะคะ 4 ชิ้นนะคะ 3 แถม 1 ค่ะ ได้มาในราคา 150 บาทค่ะ คุ้มมากค่ะนี่ฝนได้มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีแพ็คละ 10 ชิ้นนะคะ 10 ชิ้นนะคะ ทุกคน อันนี้ฝนสั่งมาแบบคละสีนะคะ แต่ว่าถ้าเลือกสีก็ได้นะ แต่ฝนน่ะเลือกผสมสีกันมานะคะ 3 แถม 1 ค่ะ 150 บาท คุ้มมาก ใครที่สนใจนะคะ ตามได้ที่ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปตรงแคปชั่นค่ะ